เห็นว่าจะแต่งงานมีข่าวดี
อะไรอย่างนี้แล้ว
ไม่มันก็จริงๆจริงๆไม่ได้แบบฟันธง100%ว่าจะชัวร์แต่ว่าถ้าถามอายุปูนนี้แล้วอะครับเลข3แล้วอะมันก็ต้องคุยเริ่มมีวางแผนบ้างแล้วแค่นั้นเอง
มีเป็นคงไปขอตามแบบอะไรอย่างนี้เรียบร้อยกับ
ยังเลยเนี่ยเดี๋ยวป้าเขาดูทีวีเขาด่าเนี่ยคือเดี๋ยวต้องไปคุยอย่างเป็นทางการอีกทีนึงแต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าครอบครัวเขาก็ไว้ใจให้ผมดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเริ่มมีข่าวไปว่าเราจะไปขออะไรเงี้ยทางผู้หญิงทางฝ่ายผู้หญิงเขามีพูดคุยหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
เขาบอกว่าเสียดายเงินเนอะจัดงานใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแบบหรือไม่ต้องแต่งแล้วเอาเงินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ค่อยเป็นคนซีเรียสอะไรมากครับก็
ฝ่ายหญิงว่ายังไงบ้างครับมีข่าวออกมาเหมือนว่าเราแบบว่าไปคงไปขออะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าแต่งแบบจีนเหรอเขายังไม่รู้เลยนี่เขาต้องคลุมผ้าแดงหรือเปล่าเขาต้องยกน้ำชาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขำๆครับไม่ได้ซีเรียสอะไร
พี่เผือกคะกับคนนี้เราถูกใจตรงไหนถึงแบบตกลงใจว่าเออจะใช้ชีวิตด้วยกัน
ผมว่าคนเรามันสามารถเจอคนที่ใช่นะครับได้ทุกเมื่อแล้วก็ถ้าเราได้เจอในเวลาที่มันพอเหมาะพอเจาะด้วยวัยด้วยจังหวะอะไรหลายๆอย่างเขาก็จะกลายเป็นคนที่เราต้องอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าด้วยวัยของผมมันได้แล้วเขาเป็นคนที่ ทำให้ผมเรียบร้อยสงบเสงี่ยมได้ก็โอเคครับ
มีไปบุก
เรียกว่ากำรับเราอยู่
กำลับอยู่ครับอยู่มากครับ
แล้วอย่างนี้เราจะหมดเจ้าความเจ้าชู้ของเราไหม
ผมไม่เป็นเจ้าชู้อยู่แล้วครับโอ้ลิ้นพันกันเลยครับ คือเมื่อก่อนอาจจะมีเล่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยชอบแซวชอบหยอกสาวๆเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ห้ามเล่นแล้วครับ
ยังเป็นอยู่ไหมคะ
โอ้โหเป็นไม่ได้แล้วครับเป็นไม่ได้มาหลายปีแล้ว ดุมากครับ
เขาเป็นคนที่ดุเรามากเลยค่ะ
ก็ดุครับก็ดุถือว่าดุครับแต่ว่าไม่ได้ถึงกับโอ้โหดุมากมายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดุแล้วเราก็เกรงใจด้วยแหละ
อย่างนี้เขาจะหาว่าเรากลัวแฟนหรือเปล่า
ยินดีครับผมว่าคนกลัวแฟนเป็นสิ่งที่ดีเนาะ เป็นคุณสมบัติที่ดีครับ
แต่นะคะปากนิดนึงค่ะ
เป็นไงคะถ้าสมมติมีคนสบประมาทว่าเป็นคนกลัวเมียอย่างเงี้ย
ว่าไงคะ อุ้ยยินดีครับยินดีครับ กลัวเมียเจริญทุกคนนะครับฝากไว้ครับ ดีครับเป็นเรื่องดีครับ
ข่าวดีน่าจะเร็วๆนี้ไหมคะพี่
คนนี้เขามา2 ปีกว่าแล้วครับ
มันถือว่าไม่เร็วเกินไปใช่ไหมที่จะตัดสินใจ
ผมว่าถ้าปีหน้าก็จะเป็น3 ปีกว่าๆผมว่าโอเคแล้วนะ3 ปีผมว่ากำลังดี
แพลนปีหน้าว่า
ก็ปีหน้าครับน่าจะปีหน้าต้นปีกลางปีปลายปีเดี๋ยวว่ากันครับ
เก็บตังค์ได้เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
นี่แหละครับ เหตุผลที่ยังไม่ไปขออย่างเป็นหลักเป็นฐานเกิดเขาเรียกสินสอดมาแพงป้าเรียกมาแพงก็จะแย่เดี๋ยวขอเก็บเงินอีกหน่อย
พี่เผือกคะแล้วถ้าแต่งแล้วสมมติว่าแต่งแล้วจะมีเผือกน้อยเลยไหมคะ
ก็ยังคุยกันอยู่ครับว่าเราจะเลี้ยงเด็กได้หรือเปล่าเนอะยุคนี้โตมาลำบากครับ
ใจเราจริงๆอยากมีไหมพี่
จริงๆอยากมีครับอยากมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่ายิ่งโตมาก็ยิ่งไม่อยากให้ลูกเจอสังคมอย่างนี้ <laughs> กลัวลูกใจแตกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงเรื่องลูกเพราะว่า อย่างคุณพ่อผมเขาก็รออุ้มหลานอยู่
เออ
อยากให้ลูกโตมาเหมือนแม่หรือเหมือนพ่อคะ
จะมี
เหมือนแม่สิ ให้มันเหมือนแม่ ดีกว่าเยอะเลยครับ
เออจะมีควงกันไปดู
อีก
ปีหน้า
ได้มีการพูด
น่าจะ
ไปขอหรือยังคะ
คุย
คงต้องเร็วๆนี้แหละเพราะว่าเริ่มมีข่าวแล้วเนอะเดี๋ยวพ่อเขาดูทีวีเขาคงเห็นแล้วครับก็เร็วๆนี้น่าจะต้องนัดทานข้าวนัดคุยกันแล้วครับ
ได้คุยกันยังครับว่าจะไปดูลงดูฤกษ์กันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องดูฤกษ์จริงๆแล้วผมเรื่องดวงผมไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยซีเรียสแต่ว่าที่บ้านจะซีเรียสมากบรรดาอาอีอะไรทั้งหลายแหละอยากจะไปดูฤกษ์ให้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่จัดการ
สำหรับตัวพี่เผือกยังติดตรงไหนอยู่ไหมครับถึงยังแบบไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยแต่งงาน
มันเป็นความสบายๆมากกว่าคือเราไม่ได้แบบว่าต้องแบบซีเรียสแล้วมาคุยรายละเอียดกันเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูไม่ค่อยรีบร้อนอะไรมากครับเดี๋ยวพอใกล้ๆคงจะฉุกละหุกอีกทีนึง
ถ้าแต่งก็จะเป็นแต่งแบบจีนใช่ไหมคะ
คงไม่ชัวร์ครับแต่คือด้วยความเป็นลูกคนจีนทั้งคู่แต่ว่าก็ พี่ดีอาจจะไม่มียกน้ำชาอะไรก็ได้เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีนึงดูว่าผู้ใหญ่ซีเรียสหรือเปล่าต้องอยู่ที่ผู้ใหญ่ฮะ
ถือว่าตอนนี้พร้อมทั้งสองฝ่ายแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมครับถ้าถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมครับ
ปีหน้าต้นปี
ต้นหรือกลางหรือปลายไม่น่าเกินกลางปีมั้ง
เรื่องสินสอดมีคุยไว้หรือยัง
นี่แหละครับยังไม่คุยเลยยังกลัวอยู่เลยว่า ถ้าเกิดเรียกป้าอย่าเรียกมาแพงนะฮะป้าดูช่องไหนเนี่ยเดี๋ยวมากวาดไปรอบๆอย่าเรียกแพงแล้วกันเนอะ